คือเกิดกันเดียว
คารวะจ้ะ
อันนี้ของผู้ใดคืองอม ว่าแค่ดอกเพื่อ
ครับ
จะพัดเกิดเป็นคนมากกูว่าเคยเห็น
<laughs>
ยังแค่คุกกับรอยแล้วข้าวว่าท่านยืมว่า
ครับปู่
บ่เคยเห็นรอยแล้วเกิดถือ เห็นเขาผู้จ่ายนี่แหละเป็นคนเลย เดี๋ยวพอเฉลยให้ว่าคือหนึ่งข้างมาแท่ง
ครับปู่ครับ
เด้อ แท่งพร้อมต้นพร้อมดอกนะ
ครับปู่
จานแท่งต่างหากเริ่ม
ครับ
ต้นขึ้นน่ะ200เริ่ม
ครับ
เรียกกระดอกอีกเริ่ม
ครับ
เอามาใช้จานเดียวกันเด้อ
ครับดอก 140บ่ปู่
จ้ะ ร้อยละ70
170
เรื่องปึ้งเป็นหนังเรื่อง
200 140ยิ้ม
แล้วพ่อจะบอกดอกมือว่าที่หนึ่งแต่ว่าห้ามลืมเรื่องผู้ใดยืมไปนะ
บ่ลืมดอกปู่
ก็บอกห้ามกับอีนั่งป่าพัดป้าคือได้ดอกล้วนๆจ้ะว่า โอ้เมื่อคู่เอาแขนเอาใช้แขนพ่อประจำก็ได้เด้อลูกเด้อเขาปล่อยรอยละข้าว
<laughs>
แต่ว่ารอยละข้าวพ่อบ่ให้พ่อคือเอารอยเกื้อคือ เมื่อคู่ว่ารอยละข้าวคือพ่อบ่ได้เอารอยเกื้อคือไปเด้อขาดตัวขาดรอยเลย
ขาดตัวเล่นบ่ปู่
ขาดตัวผู้ใดกล้าก็ได้ผู้ใดบ่กล้าก็เรียกก็คือเพราะว่าเรามีเงินเต็มกำมือเรื่อง
ครับปู่
เราจะไปจะเอาบ่เอาก็เรียกเจอน้องยืมเนาะ
ครับ
เรื่อง
ครับ
มืออื่นคือว่างบ่แล้วเขาคือโทรมายืมผู้ตามือ
<laughs>
ตอนนี้ก็คอมเมนต์ยืมแล้วปู่
ยืมเงินเด้อว่าแข่งบ่เคย
ยืมผ่านจอ
ร้อยละเกิดคือมือใจบ่หรอก ว่าที่นึงคือบ่อยากกระตามมาใช่ดอก เดี๋ยวเขียนได้คือไว้ก็ยืมผู้ใดยืมพอเด้อน่ะ
ครับปู่
ไฟบัตรคือไฟบัตรคือ
จ้าปู่
โอ้คือหาคนมาเขียนบัตรคือให้อีกระบาด ยากอีกได้ยืมให้คนยืมเงินน่ะ
ครับปู่
โอ้จ้า
ขั้นว่าให้ยืมก็เดือดร้อนร้อนใจก็คือแหละ
จ้า จ้าจ้าโอเคค่ะ
อยากใจคนจนจักหน่อยเนาะยืมเนาะ
ครับปู่
ปู่
ว่าจังไหน
อันเพิ่นยืมเงินอีปู่อีก
ผู้ใดผู้ใด
อันร้านก๋วยเตี๋ยวจ้ะปู่
ผู้นั้นก็เจอ200
จ้าปู่
ร้อยละเจ็ดสิบบอกเขา
จ้า
ฉันคือว่าเด้อหาเขาลืม เรื่องเพื่อนคือก็ได้หลายเรื่อง
ครับปู่
ว่าได้เอาเปรียบผู้ใดเนาะลูกเนาะพ่อกระจายก่อนแต่ก็จังพรที่หลัง
ครับ
ผู้ใดกับว่าหัวอยู่เขาพอ
สิได้เศร้าหัวแล้วมั้ง
เงืดเนาะเอิ่ม
ครับ
เงืดรู้เรื่องบอกเสียตัวร้อยละสอง
โอ้โหอันนี้
ร้อยละสามไปก็ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ว่าพูดแต่ร้อยละเจ็ดคือว่าเหนือกว่าเสียตัว
<laughs>
เสียตัวใช้บ้านจังว่าดวงปื้อหลายไง
ครับปู
ว่าได้ชอบพูดแต่ดอกเนาะ
ถ้าผ่านจอก็เต็มอยู่ปู่
ตาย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 เพื่อบาทตายก็ไม่คู่ตายแค่นั้นนอนหางานอย่างไม่คู่ เนาะ อ้าวอันนี้เอฟพีผ่านมาทางช่องบอกเสือเอกเนาะ
เนี่ย
ร้ายผู้ร้ายคนร้ายชื่อเสียงเรียงนามร่วมบุญมา อ้าวหายลูกร้านมือโขกมือดาบมือโขกมือมันอายุวันนะถูกขับได้หึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะหึงหึงแล้วก็รวยนะเห็นมั้ มึงจะพูดถึงรวยเป็นนาหรือ
เอาเงินอีหยังวะ
อันนี้ เอฟคือผ่านมาทั้งช่องบอกเสียเอกนายบุญมากมณีใช้นางประภัยมณีใช้ชายสมข้างบุญกับพ่อ500ขอให้นายบุญมากหรือว่านายหำหายมือโขกมือดาบมือโขกมือไม้ยืมแล้วเนาะเงินเนาะจะลืมแค่นะร้อยละเกิดขึ้นนะถึงไหนถึงกันนะหำนะโอ้ครอบครัวนี่ใจกับผัวทั้งเมื่อ
ครับปู
ลืมคู่กันเลย อีพอว่าจังไงก็ว่าจะใส่ห้ำเป็นเด็กดีเนี่ยมันธรรมดาเลยไม่เคยเฉลียวเฉลยเนาะ
ครับ
อ้าวห้ำคือได้โชครางวัลนะ ให้แล้วให้แล้วจำไว้เด้อหำเด้ออย่าลืมเด้อ อันนี้ นายเอกชัยพวงหูงานนางวิไลวันกองก่อยสายคุ้มข้างมหาเจดีย์พร้อมกับองค์ปู่และแม่ครู่ร่วมข้างถนนน้ำเอาหางมือโขกมือรับมือโขกมือเมาแค่
ครับปู่
จะถือเลขบ่
อยากถือครับปู่
จะถือหรือบ่ ถือมือนี่
ครับ
มือนี่บ่ เอาช่วงแรงถ้าเป็นหยัง
ครับปู่
เอาช่วงแรงๆคือคำๆกักหน่อยเนาะ
ครับ
เอาแค่17 บาทไป17 บาทเนาะ
17 บาท
เอา17ก็พอนะบอกเชื่อ
ครับปู่
อย่าไปเอาเยอะอย่าไปเล่นเยอะคาว่างก็บ่ถือตัวข้างพอบ่หัน ข้างพออนุญาตตัวเดียวมันก็ถือมือ ร่วงหรือร่วงบ่รู้มือ17 คือละหามือหามือ
ครับ มาแล้วปู่จาน
คือหัวดีค่ะ คนมันอารมณ์ดีมาเอิ่ม
ครับปู
มันบ่คือเรื่องน่ะ ลูกหลานกับมือความสุขก็ล่ะแม่งบ่ได้เอิ่ม
ครับปู
เว้าปุ๊บออกปั๊บเว้าปุ๊บออกปั๊บเหมือนเอิ่ม
วาจาศักดิ์สิทธิ์ครับ
งอมือว่าชื่อหนึ่งพอก็คือเว้าปุ๊บให้มันออกปั๊บเลย
ครับปู
ก็รอดอกก่อน ถ้าพูดได้ให้ดอกงากผู้นั้นก็บ่ได้ แต่ว่าพอใจดำก็อืมเด้อ
ครับ
มันเปิดกันขันก็มันจะมือดอกคือเพื่อนนั้นก็ได้ อู้จะมาว่าเป้าเป้ายืมไปเป้าเป้าบ่ได้เด้อ เงินมันก็มือน้ำหนักเลยเนาะยืมเนาะ
ครับปู่
พ่อก็บ่ได้เอาเครื่องเลยยืมแค่เจ๊คือพ่อก็ถือว่าให้ลูกหลานได้ร่วมบุญน้ำกันเด้อ
ครับ
บ่มันพ่อหน้าเลือดเด้อ
ครับปู่
พ่อคือคู่มือนี่คือเพื่อลูกหลานได้ ไม่ว่าร้อยแล้วเกิดคือกับพ่อหาย แหวนพ่อเบี้ยวมือเยี่ยม
ครับ
ลงไปคุดเอาสมบัติน่ะ กลัวจะได้มาเป็นใบเป็นเหรียญอยู่นี่น่ะ ไปเฮ็ดจะขังมาหาเจดีย์อยู่น่ะร้อยเจ็ดสิบก็จะพากันขี่ขี้ขี่เหนียวอะไรของเนาะ
ครับปู่
อ้าวพ่อได้ก็เอาเด้อบ่เคยเออ
ครับปู่
อ้าวให้อื่นนางมือแรงวันพร้อมกับบอกเคยเออมือโชคมือแรกมือโชคมือไม้มือสุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมาจะเดินจะเดินนะลูกนะ ได้รู้ดอก บอกเคยเออวันหนึ่งใครเด้อ อือนั่งกองก้อยกับใครเด้อ อือนั่งเหียน
จ้ะปู่
มันก็ใจเติบเรื่อยๆกูคือร่องกระตังว่าใช่ว่า คือว่าคือกระตัง กูจะคูณแล้วหรือกูจะใจง่ายใครหรือว่าใครใครยังไงว่ามันธรรมดาเด้อ
ครับปู่
ได้รู้ดอก โอ้ย ผู้รอดตัวไปเมื่ออื้อนั่งหนักหน่อยเนาะ
จ้ะปู่
บ่เสียดอกทั้งมูเรื่องแต่ว่าได้เต็มๆ
ครับ
อื้อนั่งหนักหน่อยบ่รู้ไหมเรื่อง
ครับ
ว่าบ่คือก้อยกับบ่เอามาเนาะ โอ้บ่คือก้อยหนังบ่ได้เสียดอกน้ำมูเด้อก็มืออื่นพอสิข่วงรู้เด้อ
ครับปู่
ข่วงก้อยลูก เตรียมตัวโรดมงคลใช่มูน่ะ บักหอยขังดังเหมือบเตรียมตัวโรดมันบ่เอาร่องเบิ้งบ่ให้มันตายหน้าบ้านเด้อเริ่ม
ครับ
ผู้ใดบ่เสียดอกให้พ่อบ่ให้ตายหน้าบ้านเด้อ
ครับปู่
คือบอกให้ ขั้นขี่รถมาบักหอยขังหน้าจอดพุ่นขับไปพุ่นหามกายหน้าบ้านกูว่าขั้นบ่เสียดอกเยอะคือน่ะ มันต้องเสียเรื่อง
ครับปู่
ค่าคู่ค่าค่าย ให้ถามเด้อขอ ไปจังได๋ไม่คู่คือฉลาดแรกเงินไปคนยืมเนี่ยขอถามเลย คือมาหูจักว่าพอสิแก่คน แม่บ่ยืมขนาดอุตส่าห์บ่มีเงินเนาะ จังไงจังว่าแรกว่าเรื่องว่าทาง
เด็กเดียว
ข้างนอกยังปัทมาว่าได้คือ
จ้าปู่
ปันรู้ร่วงหนาไว้มาคู่กันเลย เขียนเอาผู้ได้เขียนเงินแบบมึงเพชรแล้วจ้าคน หาเสียให้เขายืม ร้อยละ70โอ้ยมาเงินเราเยี่ยมเนาะ
ครับปู่
เงินหัวคือแตกว่าเยี่ยม คนเงินมาฉลาดคักแท้ปู่ตาว่า แต่ว่าเมื่อคู่บริฉลาดข้อพอนะ โอ้มือลูกรอลูกชนละยืมเอ้ยคนเฮาเนาะ
ครับปู่
ถูปาว่าช่างบัดคือคือเปิดยืมเกิดมาคู่คือเฮ็ดบุญป้าคุยกับป้าไปยืมเงินปู่ตาว่าซั่นเด้อยืมเขาคุยกันไปเถอะเด้อ
ครับ
บัดคือยืมเกิดเข้าใจเด้อน้องว่าช่าง ร้อยละ70บ่แม่นร้อยละเท่าเด้อ70 70จำไว้นะลูกนะเอาผู้ใดพ่อใจก็บ่พ่อใจก็เลิกเด้อเนาะลูกเนาะ
ครับปู่
อ้าวหมดแล้วเนาะ
ครับ
อ้าวให้ลูกรักมือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขะพระหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะ
ค่ะ ค่ะเปิดคลิปขึ้นมาเนาะค่ะ คำแรกปู่บอกว่าแต่งขันถูกบ่น้อว่าซั่นว่าให้แต่งขัน19ค่ะเฮาฟังดีๆพิจารณาคักๆเนาะค่ะ19อาจจะมาเบิดมื้อเบิดเว็นก็ได้เนาะค่ะแต่ว่า ค่ะ แตงโมเขียนผิดเนาะค่ะ ตรงเขียน16ค่ะ ปู่บอกให้เขียน19ค่ะมื้อนี้เนาะค่ะก็มี79 19 17เนาะค่ะ ค่ะมาแล้วก็มาอีกได้เนาะค่ะสำหรับแนวทางค่ะสำหรับคุณวราปู่ให้90เด้อค่ะสลิสาปู่ให้19ค่ะ ค่ะ FC ท่านใดเนาะค่ะเคยขอปู่ได้รอบใดเราก็พินิจพิจารณาเบิ่งค่ะ ค่ะ เลขปู่เราเคยมารอบใดเราก็ฟังเบิ่งแล้วก็พิจารณาเบิ่งเราจั่งลงเนาะค่ะแต่สำหรับปู่ให้แตงโมก็17เนาะค่ะแตงโมก็ลงบ่ทันคือกันแต่ว่าก็บ่แน่เนาะค่ะอาจจะมาอีกก็ได้ค่ะ ค่ะสำหรับค่ะ ที่แรกเนาะค่ะเจ๊คิดยืมเงินเนาะค่ะหรือนางขาเหี้ยนค่ะปู่ก็ให้ยืมเบิดหอเนาะค่ะให้ยืมเบิดหอแต่ว่า ให้ เอาดอกมาคืนปู่วันที่ใดเนาะค่ะแตงโมก็จำบ่ได้เนาะค่ะและสำหรับค่ะคุณแม่รัญญาเนาะค่ะแม่รัญญาปู่ให้97เด้อค่ะที่ไปบวชอยู่วัดสาสนุบลเนาะค่ะ ค่ะเราก็ฟังดีๆพิจารณาเบิ่งคักๆเนาะค่ะสำหรับแนวทางของปู่ตาค่ะ ค่ะสำหรับ ค่ะ ปู่ตาบอกเนาะค่ะผู้ใด บ่จ่ายดอกพ่อ พ่อจะบ่ให้ผ่านหน้าบ้านว่าซั่นว่าเนาะค่ะ สำหรับหน้าบ้านของปู่เราก็570หมู่10เด้อค่ะ ค่ะ FC เราฟังดีๆพิจารณาคักๆเนาะค่ะคารมคมคายของปู่หลายค่ะ ปู่บอกว่า ค่ะ ปู่ตาบอกหอยสังเนาะค่ะถ้าบ่เสียดอกพ่อเนาะค่ะพ่อจะบ่ให้ผ่านเนาะค่ะ ค่ะฟังดีๆพิจารณาคักๆค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ ขอให้สายบุญทุกท่านเนาะค่ะที่ร่วมบุญมาขอให้โชคๆหมานๆร่ำๆรวยๆเนาะค่ะคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการเนาะค่ะ ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ